กับวันพ่อแห่งชาติในวันที่คนอาจจะกลับต่างจังหวัดกันบ้าง รถอาจจะเบาๆลงบ้างครับ รอดูว่าจะมีคนเรียกใช้ บริการ Grab แล้วก็จะทำให้คนขับอย่างช่างแอร์เนี่ยจะได้รายได้สักเท่าไหร่มาชมกันเลยในคลิปนี้ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างพาขับโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้จะเห็นว่าตอนนี้มันสว่างแล้วนะครับ ช่างแอร์ไม่ได้ออกมาในตอน เช้าตรู่ก่อนสว่างอย่างเหมือนเคยนะครับผมเพราะวันนี้เป็นวันที่ 5 ธันวาคมนะครับ วันนี้เป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ช่างแอร์จะออกมาส่ง ของขวัญวันพ่อให้กับทางคุณพ่อที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลยต้องออกมาในตอนที่ขนส่งก็เปิดแล้วนะครับ และเดี๋ยวช่างแอร์จะออกมาขับ Grab อีกสักวันหนึ่งนะครับวันก่อนไปขับมาช่วง รถไม่ติดนะครับรายได้ใช้ได้ วันนี้ชอบใจก็เลยจะมาอีกทีหนึ่งวันนี้วันพ่อนะครับคาดการณ์ว่ารถจะไม่เยอะเหมือน เมื่อวานนะครับ ก็น่าจะได้ใช้ได้อีก นะครับ แต่วันนี้ออกมาสายตอนนี้8 โมงนะครับ ก็กะว่าจะขับสักประมาณสักบ่าย 2บ่าย 3ก็สักครึ่งบ่ายก็น่าจะกลับนะครับ มาลองดูว่าวันนี้จะได้รายได้สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ เมื่อสักครู่ก็ไปส่งพัสดุให้ทางคุณพ่อเรียบร้อยนะครับ ส่งให้พ่อที่ต่างจังหวัดนะครับ ส่งด้วย J&T นะครับช่างแอร์ชอบขนส่ง J&T มากกว่าราคา ค่อนข้างจะถูกกว่า นะครับถูกกว่าเคอรี่นะครับ หรือถูกกว่าอย่างอื่นแต่ว่าถ้าถูกสุดก็คงจะเป็นไปรษณีย์ครับแต่ไปรษณีย์ช่างแอร์ไม่ค่อยชอบใช้บริการเท่าไหร่ช้าครับ ก็ส่ง J&T ดีกว่า แต่ก่อน J&T ก็ไม่ได้เร็วมากครับแต่ปัจจุบันช่างแอร์เห็นว่ามัน เร็วครับก็เลยใช้บริการ J&T นะครับ อันนี้ไม่ได้รีวิวนะครับแค่มาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่าช่างแอร์ใช้บริการขนส่งของอะไรอยู่นะครับโอเคครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับงานนะครับ ซื้อกาแฟมาช่วงเช้าๆนะครับ ก็สั่งออกกาแฟวันนี้แก้มือตรงที่เมื่อวานไม่มีเงินทอนให้ลูกค้าที่จ่ายแบงค์พันนะครับ วันนี้ก็เลยเอาแบงค์พันลูกค้านะครับ ไปแตก นะครับให้เป็นแบงค์ย่อยในการซื้อกาแฟมาแก้วหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ถ้าลูกค้าจ่ายมาเลยมาเลยวันนี้มีเงินทอนแน่นอน โอเคครับ ตอนนี้ช่างแอร์จะเริ่มรับงานมันน่าจะต้องส่งข้อมูล ยืนยันตัวตนอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวช่างแอร์จะเปิดรับงาน Just Grab แล้วก็ Grab Car เหมือนเดิมครับ โอเคครับเปิดรับงานเรียบร้อยนะครับตอนนี้ช่างแอร์อยู่ตรงเส้นอ่อนนุชนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองขับเข้าเมืองไม่รู้วันนี้จะทำได้เหมือนกับเมื่อวานหรือเปล่านะครับตอนนี้กว่าจะเสร็จธุระตอนนี้ก็9 โมงแล้วนะครับแต่ช่างแอร์จะ ขอขับอยู่ถึงประมาณสักบ่าย 3นะครับลองดูนะครับว่า จะได้รายได้สักเท่าไหร่ครับจริงๆช่วงเวลานี้ช่างแอร์ไม่ค่อยได้มาขับในช่วง อ๋อโอเคครับได้งานแล้วครับผม เป็น Just Grab นะครับ309 บาทครับเป็นเงินสด ไม่ถึง300กว่าบาท Impact นะครับ Impact Arena ไกลมากเลยครับ โอเคครับไม่เป็นไรยังมีเวลานะครับ โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับ ครับมาส่งผู้โดยสารที่ Impact เมืองทองธานีนะครับลูกค้าบอกว่าจะมาดูคอนเสิร์ต ไม่รู้ว่าฮอไหนเหมือนกันนะครับตอนนี้มีงานมอเตอร์เอ็กโปด้วยนะครับทางหน้าของช่างแอร์ นะครับว่าอยากจะมาดูเหมือนกันนะครับแต่ว่า งไม่มีตังค์ซื้อรถใหม่นะครับ <laughs> โอเคครับหลังจากนั้นก็มีงานที่2เลยทันทีนะครับกลับเข้าไปในเมืองครับ รับที่โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพ Impact ขาเข้านะครับ จ่ายเป็น GrabPay ลูกค้าน่าจะเป็นต่างชาตินะครับโอเคไปรับผู้โดยสารกันครับ คนเพียบเลยครับมีงาน โอเคครับเมื่อสักครู่ก็ส่งผู้โดยสารเป็นชาวจีนนะครับจากโรงแรมโนโวเทล Impact นะครับมาส่งที่วัดพระแก้ววันนี้ที่สนามหลวงมีงานน่าจะวัน เกี่ยวกับวันเฉลิมวันที่5นี่แหละครับแต่คนก็เลยแน่นเลยนะครับ คนชาวจีนคนนั้นเขาจะมาเที่ยววัดพระแก้วคนทั้งเต็มทั้งวัดทั้งสวนหลวงเลยครับ ก็ ส่งเอาไว้แล้วก็ผู้โดยสารจ่ายเป็น GrabPay นะครับ180 บาทตอนนี้ค่าโดยสารของผม2เที่ยวนะครับ ได้อยู่ที่ 509 บาทครับ509 บาทตอนนี้ มัน น่าจะ ขออนุญาตพักแวะเข้าห้องน้ำครับตอนนี้ยังป้วนเปี้ยนอยู่แถวแถว ในโซนตัวเมืองพระนครนะครับ อย่างนี้อยู่ตรงแยกเรือนจำนะครับ โอเคครับ ปั๊มซะก่อนครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนที่พักเบรกเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เปิดรับงานต่อแล้วนะครับอยู่ตรงหอสมุด หอศิลป์ แถว วัดภูเขาทองนะครับ นี่ครับรอรับงานนะครับ แถวๆนี้ก็มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะนะครับอยู่ใกล้ๆกันเยอะเลยตรงนี้ก็เป็นปรา โลหะปราสาทนะครับตรงนี้จะเป็นหอสมุดตรงนี้นิทรรศการรัตนโกสินทร์นะครับ และตรงหน้านั้นก็คือ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ ก็ แถวเขตพระนครเนี่ยใคร ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะมาเที่ยวก็แวะกันได้นะครับอยู่มีใกล้ๆหลายที่เลยช่างแอร์ก็ได้เที่ยวส่วนที่เป็นพิพิธภัณฑ์หลายที่แล้วเหมือนกันนะครับเพราะตอนนั้น Museum Pass ครับเป็นบัตร ชม ที่เหมือนเป็นตั๋วเหมาครับ พวก museum ต่างๆในกรุงเทพ ซึ่งได้เอาไปใช้ตอนนั้นก็หลายที่เลยคุ้มครับแต่เดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่มีแล้วนะ นี่ครับอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับ เวลาเกิดประท้วงอะไรกันม็อบที่นี่เป็นจุดรวมเลยครับ โอเคครับหลังจากจอดพักนะครับ ก็มีผู้โดยสารงานที่3เรียกนะครับ ก็จะเป็นชาวต่างชาตินะครับเรียกเป็น Grab car นะครับ91 บาทบวก10 บาทจ่ายเป็น Grab Pay ครับ อยู่ห่างจากช่างแอร์เนี่ย เราดูนะครับ ไปรับผู้โดยสารกันครับ ไม่ส่งผู้โดยสารงานที่3ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ก็มีผู้โดยสารเรียกต่อที่ เดอะแพลทินัมแฟชั่นมอลล์ครับแถวประตูน้ำนะครับ ก็ไปส่งพระบรมมหาราชวังหรือว่าแถววัดพระแก้วนั่นแหละครับ ก็132 บาทนะครับวันนี้ได้เพชรด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเพชร วันนี้จะมี incentive อะไรนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับ ไปรับผู้โดยสารกันเป็นเงินสดนะครับ เช็คดูก่อนว่าเงินสดเราจะต้องเรียกเก็บลูกค้า196 บาท อาจจะต้องทอนเงินเรียมมูลทอน4 บาทลูกค้าจะให้200ครับ รถติดนะครับ ไม่รู้ว่าลูกค้าจะรอหรือเปล่า 6 นาทีครับ จากตรงนี้ รถติดนิดหน่อยปกติติดหนักกว่านี้นะครับ แยกราชประสงค์ครับ แล้วก็แยกประตูน้ำตรงนี้ปกติตอนเย็นๆเนี่ยติดหนักมากครับ ตรงนี้บรรยากาศวันพ่อ ตอนเที่ยงนะครับ ก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวกลับมาเยอะแล้วนะครับ โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีน ก็ไปเที่ยวแถววัดพระแก้ววันนี้ครับ ก็ส่วนใหญ่ช่างแอร์จะได้ผู้โดยสาร เที่ยววัดพระแก้วเยอะอยู่เหมือนกันครับ แต่ต้องระวังดีๆนะครับ ผมวัดพระแก้วก็จะมี คนที่ยังไม่ถูกกฎหมายนะครับ ในการรับส่งผู้โดยสารอาจจะถูกหลอกเรียกปรับ ค่า การใช้การขับ Grab ได้นะครับ ข้างหน้าเป็นแยกประตูน้ำนะครับ รถติดใช้ได้เลยครับถ้าไงจะเลี้ยวซ้ายเพื่อไปหาลูกค้าที่อยู่ตรงแพลทินัมนะครับ จริงๆมันใกล้มากเลยครับ แต่ว่ารถติดอันนี้ใน GPS บอก 300 เมตรแค่ 3 นาทีครับ แต่รถติดแอกอยู่นะครับ เพิ่งส่งผู้โดยสารงานที่ 4 นะครับ ก็มีผู้โดยสารงานที่ 5 เรียก โอเคครับ 97 บาทบวก 10 บาทนะครับ ได้เพชร 5 ด้วย แล้วก็จ่ายด้วยแกร็บเปย์ไปรับผู้โดยสารกันครับ เมื่อสักครู่ผู้โดยสารชาวจีนนะครับ 4 คนมาลงตรงวัดพระแก้วนะครับ พระบรมมหาราชวัง จุดรับห่างจากช่างแอร์ 2.7 กิโลเมตรครับ 8 นาที ยังไม่รู้นะครับว่ายังไม่ได้ดูนะครับผู้ลูกค้าไปลงไหน ผู้โดยสารไปชัยนาทาวน์เยาวราชครับ รถติดนะครับตรงนั้น โอเคครับไปรับผู้โดยสารกันครับ แล้วก็ส่งผู้โดยสารเรียบร้อยครับที่เยาวราช ตอนนี้รายได้ของช่างแอร์อยู่ที่840 บาทครับ850 บาทโดยประมาณ ครับช่างแอร์กล่าวว่าอยากจะซื้อ เกาลัดไปฝากคนที่บ้านสักหน่อยครับ แล้วก็อาจจะได้แตกแบงค์ด้วยเพราะว่าเมื่อสักครู่ ทอน จนไม่เหลือเลยครับผมไม่เหลืออีกแล้วครับ พอลูกค้าผู้โดยสารเป็นต่างชาติเนี่ย มีตังค์ครับมีควักแบงค์พันกันทั้งนั้นเลย นี่แหละนะครับ ต่างชาติกลับก็มาเที่ยวตอนก่อนที่จะเกิดโควิดเนี่ยช่างแอร์ยังไม่เคยมาขับ Grab นะครับไม่รู้บรรยากาศตอนนั้นเหมือนกันแต่ตั้งแต่โควิดมาช่างแอร์มาขับนะก็ผู้โดยสารคนไทยและส่วนใหญ่ต่างชาติน้อยครับแล้วก็ เศรษฐกิจไม่ค่อยดีครับผู้โดยสารไม่ค่อยให้ทิปเงินที่มาก็ไม่เคยมาแบบแบงค์พันมาตลอดหลังจากผู้ชาวต่างชาติกลับมาเที่ยวได้เนี่ย แบงค์พันตลอดเลยครับผมทางแอร์ก็ไม่ได้มี แบงค์ย่อยเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะ รถติดแบบนี้น่าจะโบกซื้อเกาลัดได้ครับ ผู้โดยสารงานที่6เรียกนะครับ รู้หวังว่าอยากจะออกนอกเมืองบ้างนะครับอันนี้ทางด่วนฟรี111 บาทนะครับบวก10 บาท ไปรับผู้โดยสารครับยังไม่รู้เลยครับเพราะว่ากลัวว่าจะเลยนั่นแหละครับเลยทางไปรับลูกค้ามาแล้วครับต้องไปทางอื่น โอเคครับส่งผู้โดยสารที่โรงแรม จำชื่อโรงแรมไม่ได้นะครับแต่มันติดอยู่กับพาราเดียมมอลล์นะครับ ก็ เป็นลูกค้าต่างชาตินะครับมันเพิ่งจะเที่ยวเสร็จแล้วก็กลับมานะครับ ก็ เป็นเงินสดครับคราวนี้วันนี้ช่างแอร์ไม่มีปัญหาเรื่องเงินทอนครับทำการบ้านมาดีเมื่อวานมีประสบการณ์ ไม่ได้ทอนให้ลูกค้านะครับวันนี้ก็เลยเตรียมตังค์มาดีแต่ตอนนี้ดูเหมือนจะร่อยหรอลงแล้วนะ โอเคครับตอนนี้ช่างแอร์อยากจะออกนอกตัวเมืองบ้างนะครับเพราะว่าไม่ไหวครับเริ่มเครียดเพราะว่ารถมันติด เดี๋ยวก็เลยตั้งปลายทางเป็นสุวรรณภูมิดูเผื่อจะมีสักงานหนึ่งเดี๋ยวถ้าไม่มา ถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวก็จะออกนอกเมืองไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดรับงานทั่วไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้อยู่เส้นเพชรบุรีมุ่งหน้า ออกนอกเมืองครับมุ่งหน้าไปพัฒนาการนะครับ ก็ อยากจะพักสักหน่อยนะครับจริงๆอยากจะเข้าห้องน้ำด้วย นะครับก็ วันนี้ณตอนนี้นะครับรายได้969 บาท969 บาทตอนนี้บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงช่างแอมออกมาตอน8 โมง9 10 11 12 13 5 ชั่วโมงครับตอนนี้ได้ ตีคร่าวๆคือ1,100 5 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง1,100ตีเฉลี่ยประมาณชั่วโมงละ100ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ ทำกำหนดไว้อยู่นะครับแต่ว่ายังไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ5 ชั่วโมง1,000ตี5 ชั่วโมง1,000ก็ตีว่าชั่วโมงละ200 บาทชั่วโมง200 บาทยังไม่หักนะครับถ้าหักแล้วควรจะได้ชั่วโมงละ ถ้าหักแล้วนะครับควรจะได้ ชั่วโมงละ100เป็นอย่างน้อยนะครับหักค่าใช้จ่ายหมดแล้วนะครับ ตอนนี้ ประมาณ 1,000 5 ชั่วโมงก็ตีเป็นชั่วโมงละ200ก่อนหัก หักแล้วก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับก็ชั่วโมงละ100หลังจากหักแล้ว ก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่ครับวันนี้ก็ถือว่าเรื่อยๆนะครับ ถ้าคนที่อยู่บนรถสบายๆได้ก็ขับเรื่อยๆเลยครับไม่ต้องลงจากรถเลยนะครับขับในตัวเมืองแค่รถติด ครับแต่ช่างแอร์เนี่ยก็อาจจะ ปวดนิดหน่อยอยากจะลงไปยืดเส้นยืดสายบ้างนะครับดังนั้นเรารับงานต่อเนื่องในเมืองเนี่ยไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ เดี๋ยวช่างแอร์จะขอ พักสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็ได้ผู้โดยสาร งานที่8นะครับ ผมจำลำดับตัวเลขไม่ได้นะครับผมงานที่ผมเปิดนับปลายทางที่สุวรรณภูมิไว้มีผู้โดยสารเรียกแถวถนนอโศกนะครับโอเคครับ จ่ายเงินสดอีกแล้วครับไม่รู้จะพอทอนหรือเปล่าตอนนี้ร่อยหรอไปแล้ว334 บาทบวก10 บาทเป็นเงินสดไปรับผู้โดยสารกันครับ สวัสดีสุวรรณภูมินะครับมาส่งผู้โดยสารที่สุวรรณภูมิเรียบร้อยครับลูกค้าผู้โดยสารน่าจะเป็นคนชาวไต้หวันนะครับก็ค่าโดยสารเป็นเงินสดเรียกเก็บ 465 บาทครับแต่ว่าได้ช่างแอร์จริงๆเนี่ยประมาณ300 กว่าบาทนะครับ เครดิตของช่างแอร์เหลือไม่กี่บาทแล้วครับ โอเคครับ วันนี้ยังรับงานต่อนะครับตอนนี้บ่าย 2:20นะครับรับงานต่ออีกสักพักนะครับตอนนี้รายได้ทั้งหมดอยู่ที่ 1,313 บาทยังไม่เท่ากับเมื่อวานนะครับ ก็จริงๆจะได้งานใหญ่ๆสักงานก็น่าจะถึงเลยนะครับ โอเคเปิดรับผู้โดยสารต่อ โอเคครับได้ผู้โดยสาร จากสุวรรณภูมินะครับ257 บาท แต่เป็น Grab Pay ไม่ค่อยอยากจะกล้าไปรับผู้โดยสารฝั่งขาเข้านะครับลองดูครับวันนี้บังเอิญคิวมันมี โอเค ลองดูครับลองดูให้เพื่อ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับก็ลองดูครับว่าจะเป็นยังไง11 นาทีครับ โอเคครับแล้วก็มาส่งผู้โดยสารงานที่ 8 นะครับจากสุวรรณภูมิมาแต่แถวโชคชัย 4 ครับโอเค คงจะเป็นงานสุดท้ายแล้วนะครับช่างแอร์จะกลับบ้านนะครับแต่ว่าช่างแอร์ใช้สิทธิ์ปักหมุดไปแล้วนะครับดังนั้นช่างแอร์จะเปิด Bolt นะครับแล้วก็ปักหมุด Bolt ปักได้2 ครั้งนะครับแต่ว่า Bolt นะ ไม่ค่อยมีงานเด้งเท่าไหร่ครับโอเคถ้าช่างแอร์ปักหมุดไปสุวรรณภูมินะครับจะมีหรือเปล่า ไปสุวรรณภูมิอีกสักงานหนึ่ง โอเคครับส่วน Grab เรามาดู Grab ครับ Grab ตอนนี้เนี่ย8 งานนะครับได้ 1,589 บาทครับ โอเค ก็เราดูลุ้นว่า Bolt จะมีงาน ขากลับไม่ช่างแอร์หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เนี่ยตี 37 นาทีแล้วครับ โอเคลองรออยู่สัก10 นาทีครับ โอเคครับตอนนี้ช่างแอร์เดินทางมาใกล้ถึงบ้านแล้วครับคงต้อง พอเท่านี้นะครับตอนนี้อยู่แรกแยกรามคำแหงนะครับก็ งาน Bolt ไม่ได้นะครับเมื่อสักครู่มีมารับไปแต่ลูกค้าก็ยกเลิกนะครับก็เลยแค่ Grab นะครับวันนี้ มาสรุปยอดกันนะครับ วันนี้รายได้ทั้งหมดนะครับ 1,589 บาท 1,589 บาทนะครับ วิ่งไปทั้งหมดประมาณ200 กิโลนะครับมาคำนวณคร่าวๆกัน โอเคครับ 1,589 บาทนะครับ ลบด้วยต้นทุนมี200นะครับตีเป็น200 200นั่นคือ20 ลิตรน้ำมันของรถช่างแอร์นะครับแล้วก็คูณด้วย35 บาทตอนนี้นะครับบวกด้วยค่าสึกหรอกิโลเมตรละ1 บาทนะครับแบบนี้ วันนี้รายได้หักแล้วก็คือ689 บาทครับ689 บาทมานับชั่วโมงการขับกันตอนนี้4 โมงเย็นครับ4 โมงเย็นช่างแอร์ออกมาตอน8 โมงนะครับ นับเลยครับ9 10 11 12 13 14 15 16 8 ชั่วโมงครับ8 ชั่วโมงได้600 กว่าบาทวันนี้ไม่ถึงชั่วโมงละ100นะครับ โอเคก็เมื่อวานนะครับดีกว่าเพราะว่า เมื่อวานดีกว่างานมันเร่งรัวกว่า วันนี้เนี่ย มีช่วงที่ช่างแอร์รองานเพราะว่าถีบตัวเองออกมาจากในเมืองนะครับแต่ได้แค่นี้ถือว่าโอเคครับ ได้ ไม่ถึงชั่วโมงละ100อย่างที่ช่างแอร์บอกถ้าวันไหนได้ชั่วโมงละ100เนี่ยหักหมดแล้วนะครับถ้าได้ชั่วโมงละ100นั่งแล้ววันนั้นช่างแอร์จะพอใจมากๆครับเหมือนเมื่อวานนะครับได้ ชั่วโมงหนึ่ง เกิน100 บาทนะครับหักนี่หลังจากต้นทุนแล้วเมื่อวานก็เลยพอใจมากวันนี้กะจะมาซ้ำนะครับวันนี้กะจะมาซ้ำแต่ ไม่ได้ครับ วันนี้ไม่ได้เหมือนเมื่อวานเมื่อวานเหมือนจะดีกว่าดังนั้นเนี่ย ก็จะพอสรุปวันนี้เราได้อะไรจากการขับวันนี้ครับช่างแอร์จะสรุปให้ประมาณนี้นะครับว่า ขับรถไม่ติดยังไงก็ดีกว่าครับแล้วก็เมื่อวานที่ได้ดีกว่านะเพราะว่างานมันเด้งรัวๆอยู่ในจุดที่งานเด้งมากๆและรถไม่ติดนะครับส่วนวันนี้ที่ได้น้อยเพราะว่าช่างแอร์มีช่วงที่ช่างแอร์พักนะครับนานอยู่นะครับ แล้วก็วันนี้ทางด่วนฟรีนะครับวิ่งงาน ที่ใช้ตามพยายามอยากจะใช้ทางด่วนนะครับแต่ก็ไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ ก็จะสรุปได้ว่า ถ้าวันไหนรถไม่ติดเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือบังเอิญวันนั้นเป็นทางด่วนฟรีเนี่ยผมคิดว่าถ้ามาขับจะคุ้มนะครับจะคุ้มมาก โอเคครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับการขับรถในวันหยุดนะครับส่วนตัวช่างแอร์มองว่า แนะนำครับสำหรับถ้ามาขับในช่วงวันหยุดหรือว่าที่ช่วงที่กรุงเทพคนออกไปเยอะๆเนี่ยก็มาขับเนี่ยมันไม่ค่อยติดครับรถไม่ติดก็จะได้รายได้ดีกว่าครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ช่างพาขับโดยผมช่างแอร์ต้องลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ